มาแล้วแล้วพี่ชายเทพเจ้าอัปเดตอีกแล้วขั้นอวีถิงได้ฟังก็ชี้ไปที่หลิงเฟิงแล้วหัวเราะเสียงดังฮ่าฮ่าเจ้าบอกว่าเจ้าคือเทพจักรพรรดิใช่สิดูสิเจ้าไม่เชื่ออีกแล้วหลิงเฟิงพยักหน้าอย่างแน่วแน่ฮ่าฮ่าข้าทนไม่ไหวแล้วเจ้าทำให้ข้าขำจริงๆขั้นอวีถิงกุมท้องตัวเองหัวเราะไม่หยุดนี่เป็นเรื่องโม้ที่ใหญ่ที่สุดที่นางเคยได้ยินมาโม้ได้ไร้ขอบเขตจริงๆยังจะเทพจักรพรรดิอีกทำไมไม่บอกไปเลยล่ะว่าเป็นวิธีแห่งสวรรค์ยังไม่ต้องพูดถึงว่าบนโลกนี้มีเทพจักรพรรดิอยู่จริงหรือไม่อีกอย่างเทพจักรพรรดิเป็นเพียงแค่ระดับในตำนานใครจะไปรู้ว่ามีอยู่จริงหรือไม่ยังไงก็ไม่มีใครเคยเห็นกับตาตอนนี้หลิงเฟิงบอกว่าเขาคือเทพจักรพรรดินี่มันไม่ตลกจนตายไปข้างหนึ่งเลยเหรอต่อให้หลิงเฟิงทำเรื่องไม่คาดฝันกับนางต่อหน้านางก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีให้ตายก็ไม่เชื่อหลิงเฟิงข้าสงสัยว่าเจ้าจะโง่กว่าข้าเสียอีกเพื่อนอย่างเจ้าข้าคบแน่เจ้าโม้เก่งจริงๆขั้นอวีถิงกุมท้องหัวเราะอยู่พักหนึ่งแล้วมองหลิงเฟิงพูดอย่างจริงจังว่าดูสิข้าพูดไปเจ้าก็ไม่เชื่ออีกแล้วหลิงเฟิงถอนหายใจเฮือกหนึ่งแต่ว่านะถ้าเจ้าบอกว่าเป็นเทพราชาข้าอาจจะเชื่อจริงๆเพราะข้าค่อนข้างโง่หลอกง่ายแต่เจ้าดันมาบอกว่าเป็นเทพจักรพรรดิเจ้าลองไปถามดูสิว่าในโลกนี้ใครจะเชื่อหลังจากที่ขั้นอวีถิงสงบลงแล้วนางก็มองหลิงเฟิงแล้วพูดอย่างจริงจังก็จริงนะโทษเจ้าไม่ได้หรอก เพราะความรู้ของเจ้ามีอยู่แค่นี้หลิงเฟิงพยักหน้าแสดงความเข้าใจ โอ้ยเจ้าทำข้าปวดท้องไปหมดแล้วข้าต้องพักหน่อยแล้วขั้นอวีถิงพูดจบก็หาที่นั่งลงเตรียมจะพักผ่อนเมื่อครู่หัวเราะหนักเกินไปจนปรับตัวไม่ทันหลิงเฟิงกับขั้นอวีถิงยังคงคุยโม้กันอยู่ในหอคัมภีร์ทองคำส่วนทางด้านขั้นอวีหลินก็ได้ไปหาแล้วนางรู้ว่าท่านปู่กำลังประชุมกับเหล่าเทพเซียนทั้งหมดแต่ครั้งนี้เป็นโอกาสทองที่หาได้ยากที่จะทำให้ขั้นอวีถิงได้ลิ้มรสความลำบากนางจะพลาดโอกาสดีนี้ไปจากนั้นนางก็แข็งใจวิ่งเข้าไปแล้วตะโกนเสียงดังว่าท่านปู่หอคัมภีร์ทองคำเกิดเรื่องแล้วมีคนนอกบุกรุกเข้าไปขั้นอวีหลินเดินเข้าไปในท้องพระโรงแซงทำเป็นร้อนใจแล้วตะโกนขั้นห้าวสื่อได้ฟังก็ขมวดคิ้วมองไปที่หลานสาวของตนแล้วถามว่าหอคัมภีร์ทองคำเกิดเรื่องอะไรขึ้นคืออวีถิงนางพาคนนอกเข้าไปในหอคัมภีร์ทองคำในสำนักไม่มีกฎหรือว่าห้ามคนนอกบุกรุกหอคัมภีร์ทองคำขั้นอวีหลินเห็นสีหน้าขมวดคิ้วของท่านปู่ในใจนางก็รู้สึกกลัวเล็กน้อยเพราะอย่างไรขั้นห้าวซือก็เป็นยอดฝีมือระดับเทพเซียนขั้นปลายแค่สถานะนี้ก็วางเด่นอยู่ตรงหน้าแล้วคนทั่วไปไม่กล้าสบตากับเขาตรงๆตอนนี้ขั้นห้าวซือยังคงจมอยู่กับเรื่องที่หลิงเฟิงคือเทพจักรพรรดิจะมีอารมณ์ไหนไปสนใจเรื่องไร้สาระพวกนี้พาไปก็พาไปแล้วสิข้าจะให้คนไปจัดการเจ้าออกไปก่อนเถอะทางนี้ข้ายังมีธุระหากเป็นเมื่อก่อนขั้นห้าวซือคงจะไปด้วยตนเองแล้วเพราะหอคัมภีร์ทองคำคือสถานที่ลับของสำนักขั้นอวีหลินได้ฟังก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยไม่คิดว่าท่านปู่จะจัดการเรื่องนี้อย่างเรียบง่ายเหมือนกับไม่ได้ใส่ใจเลยดูเหมือนว่าครั้งนี้จะมาผิดเวลาเพราะยังมีเทพเซียนมากมายอยู่ที่นี่ท่านปู่คงจะปลีกตัวไปได้ไม่สะดวกจริงๆเจ้าค่ะท่านปู่งั้นข้าขอตัวก่อนขั้นอวีหลินพูดจบก็หันหลังเตรียมจากไปเดี๋ยวก่อนจางซานฟงเรียกขั้นอวีหลินที่กำลังหันหลังกลับไป พอจางซานฟงเอ่ยปากทุกคนก็หันไปมองเขาเมื่อครู่เจ้าบอกว่ามีคนนอกเข้าไปในหอคัมภีร์ทองคำของสำนักเจ้ามีคนนอกกี่คนจางซานฟงถามหลิงเฟิงได้พาเจ้าแห่งปวงประชาออกไปแล้วและเขาก็รู้ว่าหลิงเฟิงไม่รู้อะไรเกี่ยวกับแดนเทพเลยตอนที่หลิงเฟิงมาถึงแดนเทพครั้งแรกก็เป็นเขาเองที่เล่าเรื่องแดนเทพให้ฟังถ้าหลิงเฟิงเห็นหอคัมภีร์ทองคำก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะเข้าไปเพื่อดูโบราณวัตถุข้างในเรื่องนี้จางซานฟงรู้สึกว่าเป็นไปได้สูงมากว่าเป็นหลิงเฟิงที่พาเจ้าแห่งปวงประชาไปที่นั่นดังนั้นเมื่อครู่จึงต้องถามขั้นอวีหลินให้ชัดเจนเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดไม่งั้นคงได้ไม่คุ้มเสียขั้นห้าวซือรู้สึกสงสัยแล้วถามว่าท่านเทพเซียนจางหรือว่าจะเป็นศิษย์ของท่านเพราะจางซานฟงเอ่ยปากถามขึ้นมาบางทีจางซานฟงอาจจะรู้เรื่องก็เป็นได้ไม่ใช่ข้าคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงว่าเป็นหลิงเฟิงจางซานฟงส่ายหน้าแล้วก็พูดถึงเรื่องที่หลิงเฟิงอาจจะอยู่ในหอคัมภีร์ทองคำขั้นห้าวซือได้ฟังก็สูดหายใจเข้าลึกนี่มันจะไม่บังเอิญขนาดนี้ใช่ไหมถ้าเมื่อครู่จางซานฟงไม่ห้ามไว้แล้วข้าส่งคนไปล่วงเกินหลิงเฟิงนั่นมันก็เท่ากับข้าขุดหลุมฝังตัวเองชัดๆพอคิดถึงตรงนี้เหงื่อการก็ผุดขึ้นบนหน้าผากของขั้นห้าวซือมองไปที่ขั้นอวีหลินแล้วตวาดถามว่าข้าถามเจ้าอยู่กี่คนเป็นคนแบบไหนขั้นอวีหลินเห็นท่านปู่โมโหขึ้นมากระทันหันนางก็ตกใจมากแล้วพูดว่าสองคนคนหนึ่งเป็นชายหนุ่มอีกคนเป็นชายวัยกลางคนหน้าบึ้งตึงตลอดเวลาไม่พูดสักคำขั้นอวีหลินไม่กล้าปิดบังจึงเล่าความจริงออกมาอย่างชัดเจนเวแล้วทุกคนอุทานในใจว่าเวแล้วนี่มันหลิงเฟิงไม่ใช่เหรอชายที่ทำหน้าบึ้งตึงคนนั้นก็คือเจ้าแห่งปวงประชาคนรับใช้ของหลิงเฟิงขั้นห้าวซือได้ฟังก็แทบจะยืนไม่ไหวเกือบจะล้มลงกับพื้นกูหมกวงที่อยู่ข้างๆมือไวต้าไวรีบพยุงเขาไว้แล้วพูดว่ารีบไปเถอะทางนี้ไม่ต้องให้ท่านดูแลขั้นห้าวซืออยากจะตายให้รู้แล้วรู้รอดจะชักช้าได้อย่างไรตะลึงไปครู่หนึ่งรีบพยักหน้าข้าจะรีบไปเดี๋ยวนี้ท่านเทพเซียนขั้นไม่ต้องกังวลเกินไปหลิงเฟิงจะไม่โทษท่านบางทีอาจจะเป็นวาสนาก็เป็นได้ท่านไปดูเถอะจางซานฟงมองท่านที่ยืนแทบไม่ไหวห้าวซือแล้วปลอบใจหลิงเฟิงไม่ใช่เสือที่จะกินคนตราบใดที่ไม่ล่วงเกินหลิงเฟิงไม่กล่าวหาดูหมิ่นเขาเขาก็ยังเป็นคนที่คบหาง่ายครับครับขอบคุณท่านเทพเซียนจางขั้นห้าวซือรีบรับคำส่วนเรื่องวาสนาที่จางซานฟงพูดเมื่อครู่เขาไม่กล้าแม้แต่จะคิดขอเพียงแค่ไม่มีใครไปล่วงเกินหลิงเฟิงนั่นก็ถือเป็นบุญแล้วไปเถอะจางซานฟงพยักหน้าจากนั้นร่างของขั้นห้าวซือก็หายวับไปคว้าตัวหลานสาวของตนหายไปจากท้องพระโรงเมื่อร่างปรากฏขึ้นอีกครั้งก็มาอยู่ที่หอคัมภีร์ทองคำแล้วหลังจากวางขั้นอวีหลินลงที่หน้าประตูแววตาก็เต็มไปด้วยความโกรธแล้วถามว่าเจ้าไม่ได้ล่วงเกินเขาใช่ไหมถ้าเจ้าล่วงเกินเขาเจ้าก็จงตายเพื่อไถ่โทษเสียขั้นอวีหลินตกใจจนสติหลุดไปแล้วตอนนี้กางเกงของนางเปียกโชกเมื่อครู่ในท้องพระโรงเห็นแววตาตื่นตระหนกของท่านปู่นางก็ขวัญหนีดีฝ่อไปนานแล้วตอนนี้พอขั้นห้าวซือถามนางก็รีบส่ายหน้าเมื่อได้รับการยืนยันจากขั้นอวีหลินแล้วเขาก็รีบวิ่งเข้าไปในหอคัมภีร์ทองคำอย่างรวดเร็วพอมาถึงหอคัมภีร์ทองคำก็ได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักของขั้นอวีถิงพร้อมกับมีเสียงของหลิงเฟิงแทรกมาด้วยเป็นหลิงเฟิงจริงๆขั้นห้าวซือเดินเข้าไปด้วยใจที่สั่นระรัวเมื่อมาถึงในหอคัมภีร์ทองคำเขาก็พลันคุกเข่าลงกับพื้นแล้วตะโกนเสียงดังว่าคารวะท่านเทพจักรพรรดิคารวะท่านเทพจักรพรรดิขั้นอวีถิงได้ฟังก็ตกใจแล้วตะโกนว่าท่านปู่ท่านเข้าใจผิดแล้วหรือเปล่าเขาจะเป็นเทพจักรพรรดิได้อย่างไร ขั้นห้าวซือได้ยินหลานสาวพูดจาโอหังเช่นนี้ ก็ตกใจแทบฉี่ราดรีบตวาดไปว่าอวีถิงรีบคุกเข่าคารวะท่านเทพจักรพรรดิเร็วเข้า ส่วนขั้นอวีหลินที่ตกใจจนขวัญเสียไปนานแล้ว ก็คุกเข่าลงพร้อมกับขั้นห้าวซือไปก่อนแล้ว ขั้นอวีถิงมีสีหน้างุนงง กลืนน้ำลายอึกใหญ่ มองไปที่หลิงเฟิงแล้วถามว่าท่านเป็นเทพจักรพรรดิจริงๆเหรอถ้าท่านขั้นอวีถิงพูดตะกุกตะกักอยู่นานก็พูดประโยคต่อไปไม่ออก ตกใจจนคางแทบจะร่วงลงพื้น จากนั้นกว่าจะหายใจได้ทั่วท้อง ก็ยังคงถามอย่างติดอ่างว่าถ้าท่านคือเทพจักรพรรดิเมื่อมองดูท่าทางประหลาดใจของขั้นอวีถิง หลิงเฟิงก็ยิ้มออกมา แล้วพูดว่าตั้งแต่แรกข้าก็บอกความจริงกับเจ้ามาตลอด แต่เจ้าไม่เชื่อเอง ตอนนี้เองที่ขั้นอวีถิงเพิ่งจะเข้าใจ ว่าที่แท้หลิงเฟิงพูดความจริงมาโดยตลอด เป็นเพียงแต่นางโง่เขลาเกินไปที่ไม่เชื่อคำพูดของเขา พอย้อนคิดดูตอนนี้ใบหน้าของขั้นอวีถิงก็แดงก่ำด้วยความอับอาย ก็เหมือนที่หลิงเฟิงพูด ต่อให้หลิงเฟิงเผาหอคัมภีร์ทองคำท่านปู่ก็ยังต้องช่วยพัดไฟให้ เสร็จแล้วยังต้องถามหลิงเฟิงว่าเผาอย่างมีความสุขไหม ถ้ายังไม่พอใจข้ายังมีที่อื่นอีก มองดูท่านปู่ที่คุกเข่าตัวสั่นอยู่บนพื้น ในใจของขั้นอวีถิงก็ตกตะลึงอย่างยิ่ง ตอนนี้นางถึงเพิ่งได้สติ แล้วคุกเข่าลงต่อหน้าหลิงเฟิง แต่ตอนที่คุกเข่าลงไปได้ครึ่งทางก็รู้สึกว่าร่างกายเบาหวิว คุกเข่าลงไปไม่ได้ มีพลังงานบางอย่างพยุงนางไว้ไม่ต้องเกรงใจขนาดนั้น เราคุยกันสนุกมากข้ายังชอบท่าทีที่เจ้าคุยกับข้าก่อนหน้านี้มากกว่า หลิงเฟิงพยุงขั้นอวีถิงที่กำลังจะคุกเข่าขึ้น ไม่ยอมให้นางทำความเคารพ ขั้นห้าวซือพลันนึกถึงวาสนาที่จางซานฟงพูดถึง หรือว่าวาสนานี้จะมาจากหลานสาวของตน ขั้นอวีถิงอย่างน้อยจากสถานการณ์ตอนนี้ หลิงเฟิงดูจะรู้สึกดีกับขั้นอวีถิงไม่น้อย ทั้งสองคนคุยกันเหมือนเพื่อนเก่าแก่ ถ้าหากขั้นอวีถิงกับหลิงเฟิงมีอะไรกัน วาสนานี้ก็คงจะยิ่งใหญ่เทียมฟ้าเลยทีเดียว ลุกขึ้นเถอะข้าคุยกับหลานสาวของท่านสนุกดี ท่านอย่าโทษนางเลย หลิงเฟิงมองไปยังขั้นห้าวซือที่คุกเข่าอยู่ และพูดกับขั้นอวีหลิน ขั้นห้าวซือรีบพยักหน้ารับคำ โทษขั้นอวีถิงหน้าเหรอ ไม่มีทางเป็นไปได้ แค่ความสัมพันธ์ระหว่างขั้นอวีถิงกับหลิงเฟิง ต่อไปนางก็คือบรรพบุรุษของสำนักจะไปโทษนางได้อย่างไร ขั้นอวีถิงตอนนี้กำลังตื่นเต้นอย่างมาก นางไม่เคยคิดมาก่อนเลยจริง ๆ ว่าบนโลกนี้จะมีเทพจักรพรรดิอยู่จริง ที่แท้ทั้งหมดนี้คือเรื่องจริง และยังอยู่ตรงหน้านางอีกด้วย นี่ไม่ใช่ความฝัน นี่คือการมีอยู่จริง และคนคนนี้คือคนที่นางช่วยเหลือด้วยความหวังดี พามาในฐานะศิษย์สำนักไทจี ตอนนี้ขั้นอวีถิงย่อมเข้าใจแล้ว เรื่องโกหกเพียงอย่างเดียวที่หลิงเฟิงพูด ก็คงเป็นเรื่องที่เขาบอกว่าเป็นศิษย์สำนักไทจี เจ้ามานี่พลังบำเพ็ญในร่างของเจ้าสับสนวุ่นวายเกินไป นี่ส่งผลกระทบต่อเจ้าอย่างมาก ข้าจะช่วยเจ้าหลิงเฟิงกวักมือเรียกขั้นอวีถิง ขั้นอวีถิง ตอนนี้ยอมรับความจริงที่ว่าหลิงเฟิงคือเทพจักรพรรดิแล้ว เดินเข้าไปหาหลิงเฟิงด้วยแววตางุนงง หลิงเฟิงแต่ที่กลางหน้าผากของนาง ลบวิชาบำเพ็ญที่ไร้ประโยชน์ในร่างนางออกไปโดยตรง เหลือไว้เพียงวิชาที่มีลมปราณแข็งแกร่งที่สุด ทำไมพลังบำเพ็ญของข้าลดลงล่ะ ไม่ใช่ระดับเทพโบราณแล้ว ขั้นอวีถิงรีบตรวจสอบพลังของตัวเอง ด้วยความประหลาดใจ แล้วถามขึ้นมาว่าเมื่อครู่ท่านเทพจักรพรรดิไม่ได้ถ่ายทอดพลังให้หรือข้าจะก้าวกระโดดเป็นเทพเซียนทำไมถึงลดลงไปหนึ่งระดับใหญ่เลยล่ะ จากเทพโบราณลดลงมาเป็นเทพเร้นลับต่อไปเจ้าจะเข้าใจเอง แค่ระดับลดลงชั่วคราวเท่านั้น หลิงเฟิงพูดพร้อมกับยิ้มสำหรับคำพูดของหลิงเฟิง ขั้นอวิถิงยังคงเชื่ออยู่แล้ว เพราะอย่างไรเขาก็คือเทพจักรพรรดิถ้าเขาจะหลอกนาง ก็ไม่มีความจำเป็นเลย ส่วนขั้นห้าวซือที่ยืนมองอยู่ข้างๆไม่ได้พูดอะไร แต่ในใจก็ได้ตัดสินใจเงียบๆ แล้วต่อไปทรัพยากรที่ดีที่สุดของสำนักจะมอบให้ขั้นอวีถิงใช้ก่อนเป็นอันดับแรก นางเป็นคนที่ได้รับการเจิมจากเทพจักรพรรดิเชียวนะ ในอนาคตจะต้องโดดเด่นอย่างแน่นอน ในขณะเดียวกันขั้นห้าวซือก็แอบดีใจอยู่ในใจ เท่ากับได้เกาะขาใหญ่ของหลิงเฟิงทางอ้อมข้าเชื่อขั้นอวีถิงรีบพยักหน้าท่านประมุขขั้น หลิงเฟิงหันหน้าไป มองขั้นห้าวซือที่กำลังยืนมาอยู่ข้างๆ แล้วเรียกอยู่พยะค่ะขั้นห้าวซือรีบโค้งคำนับหอคัมภีร์ทองคำของท่านมีอย่างอื่นอีกไหม ไม่มีพยะค่ะ หลิงเฟิงเริ่มสอบถามขั้นห้าวซือเกี่ยวกับบันทึกโบราณ มีเพียงบันทึกแดนเทพเล่มนี้เล่มเดียว ตอนนี้ยังไม่มีบันทึกโบราณอื่นใดถูกรวบรวมไว้ ขั้นห้าวซือโค้งตัวตอบ หลิงเฟิงได้ฟังก็ไม่ได้ผิดหวัง ถ้ามีก็ดี ไม่มีก็ช่วยไม่ได้ เอาล่ะท่านไปทำธุระเถอะ ข้าจะให้อวีถิงพาข้าเดินชม หลิงเฟิงโบกมือให้ขั้นห้าวซือ พยักข้าขั้นห้าวซือพยักหน้ารับคำ จากนั้นก็ขยิบตาให้ขั้นอวีถิงหลายครั้ง เป็นสัญญาณให้นางดูแลให้ดี ตราบใดที่ทำให้หลิงเฟิงพอใจ จะดูแลแบบไหนก็ได้ทั้งนั้น เรื่องเหล่านี้สิ่งที่ควรทำก็ต้องทำอย่างกระตือรือร้น ไม่ต้องคิดมาก ขั้นอวีถิงจะไปเข้าใจเรื่องพวกนี้ได้อย่างไร แค่คิดว่าตัวเองจะได้เป็นไกด์ให้หลิงเฟิง นางก็ดีใจจน งั้นให้ข้าพาท่านเที่ยวชมสำนักของเราให้ดีๆนะ ได้สิเจ้ารีบนำทางเลย หลิงเฟิงชี้มือไปขั้นอวีถิงก็พาหลิงเฟิงจากไป พาหลิงเฟิงเดินชมสำนักอย่างดี ขั้นห้าวซือมองหลานสาวที่จากไปกับหลิงเฟิง ในใจเขาก็เปี่ยมไปด้วยความยินดี หวังว่านี่จะเป็นการเริ่มต้นที่ดี ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อวีถิงคือผู้อาวุโสฝ่ายจัดการ ที่อายุน้อยที่สุดในสำนัก เลิกความคิดเล็กๆน้อยๆที่จะเล่นงานนางซะ มิฉะนั้นอย่าหาว่าปู่ไม่เกรงใจ ขั้นห้าวซือประกาศเรื่องนี้ออกมาอย่างกระทันหัน และมองไปที่ขั้นอวีหลินเพื่อเตือนเจ้าค่ะท่านปู่ อวีหลินทราบแล้ว ขั้นอวีหลินเห็นมากับตา ต่อให้ขั้นห้าวซือไม่สั่งแบบนี้ นางก็จะทำตามอยู่ดี นี่ไม่ใช่ขั้นอวีถิงคนเดิมอีกต่อไปแล้ว ขั้นอวีถิงในตอนนี้เรียกได้ว่าก้าวขึ้นสวรรค์ในก้าวเดียว ในใจของขั้นอวีหลินทั้งอิจฉาและจนปัญญา ถ้าคนที่เจอหลิงเฟิงเป็นตัวเองจะดีแค่ไหนนะ น่าเสียดายที่คนคนนั้นไม่ใช่ตัวเอง แต่เป็นขั้นอวีถิง ไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งตัวเองจะได้เป็นเพื่อนกับเทพจักรพรรดิขั้นอวีถิงกระโดดโลดเต้นไปตลอดทาง พร้อมกับพูดอย่างซาบซึ้งใจ นางเห็นว่าหลิงเฟิงเป็นคนคบหาง่าย ก็กลับไปเป็นยายเด็กโง่คนเดิมอีกครั้ง หลิงเฟิงชอบที่จะคบหากับนางในลักษณะนี้ อยากพูดอะไรก็พูดได้ ไม่ต้องมีพิธีรีตอง ขั้นอวีถิงเห็นหลิงเฟิงไม่ตอบ ก็ถามย้ำว่าท่านบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันใช่ไหม แน่นอนว่าเป็นเพื่อนกัน ดังนั้นต่อไป ถ้าเจ้ามีอะไรอยากให้เพื่อนคนนี้ช่วย ก็บอกมาได้เลยหลิงเฟิงยิ้มแล้วพยักหน้า คิกคิกดีเลยต่อไปข้าจะบอกว่าข้าเป็นเพื่อนของเทพจักรพรรดิดูสิว่าใครจะกล้ารังแกข้าท่าทางร่าเริงดีใจของขั้นอวีถิงทำให้หลิงเฟิงหัวเราะออกมา ในสายตาของหลิงเฟิงขั้นอวีถิงก็เป็นเพียงเด็กที่ไม่โต มีความไร้เดียงสาอยู่บ้าง การได้อยู่กับคนที่มีจิตใจแบบนี้ทำให้คนรู้สึกมีความสุขการเป็นเทพจักรพรรดิรู้สึกยังไงเหรอจะรู้สึกว่าเท่มากเลยไหม มีคนนับถือท่านเยอะมากเลยใช่ไหม ท่านปู่ของข้ายังต้องคุกเข่าต่อหน้าท่านไม่กล้าพูด ดูแล้วน่าสนุกจัง ท่านว่าข้าจะมีวันได้เป็นเทพจักรพรรดิไหม ขั้นอวีถิงพาหลิงเฟิงเดินชมสำนักแต่ตลอดทางมีเพียงนางที่พูดไม่หยุดก็งั้นๆแหละข้าชินแล้ว หลิงเฟิงพูดอวดได้อย่างแนบเนียน ชินแล้วจริงๆ ตอนอยู่บนโลกก็เป็นแบบนี้ ในแดนเซียนก็เป็นแบบนี้ แดนเทพตอนนี้ก็ยิ่งเป็นแบบนี้ ดังนั้นความรู้สึกแบบนี้จึงชินไปนานแล้ว ในใจไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายเลย ขั้นอวีถิงได้ฟังก็ไม่ใส่ใจ มองหลิงเฟิงด้วยความอิจฉามีเรื่องให้อวดได้นี่ดีจริงๆ